เป็นมือใหม่เลย แต่ไม่รู้จะหาของมาทำ FBA บน Amazon อย่างไง เริ่มต้นไม่ถูก วันนี้ผมมี 2 วิธีง่ายๆ หาของมาขายบน Amazon ถูกต้องนะเมื่อกี้ฟังไม่ผิดนะครับว่ามี 2 วิธีการหาสินค้าง่ายๆ มาทำ FBA แล้วก่อนอื่นต้องพูดก่อนนะครับ บางทีมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยสำหรับคนที่แบบเป็นมือใหม่ หลังจากที่ตัดสินใจนะครับว่าจะลงมาขายหรือจะลงมาทำธุรกิจบน Amazon แล้วเนี่ยแต่ไม่รู้จะขายอะไร เพราะเราไม่มีต้นทุนเรื่องของการทำธุรกิจมาก่อนเลยหรือวันนี้ใครที่ทำงานประจำอยากจะ มาหา รายได้เสริมนะครับจากการขายสินค้าบน Amazon วันนี้ผมมีวิธีการ research หาสินค้า ให้ทุกคนแบบง่ายๆ และสินค้าที่เราทำการ research เนี่ยสามารถขายได้จริง เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะครับว่าเรามีวิธีการ search หาสินค้าได้ อย่างไรบ้างนะครับ
วิธีการหาสินค้า แบบแรกกันก่อนนะครับ แบบแรกเนี่ย ก็เป็นการหาแบบ พื้นฐานหรือหาแบบ basic ทั่ว ๆ ไปเลย ให้เรามาที่เว็บไซต์ amazon.com ก่อนนะครับ ก็คือมาที่หน้าของผู้ซื้อ นะแล้วก็มาที่หน้าของผู้ซื้อเนี่ยเขาก็จะมีช่อง search ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า เราเนี่ย มีสินค้าเกี่ยวกับห้องครัวอยู่ เนาะแล้วเราอยากจะขายสินค้าเกี่ยวกับห้องครัว นะแต่เราไม่รู้ว่าสินค้าในห้องครัวเนี่ย มันมีตัวไหนบ้างที่ลูกค้านิยมซื้อ ผมก็จะพิมพ์คำว่า kitchen ไปก่อน ครับแล้วเราก็กด search ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเรากด search นะครับก็กดว่ามีสินค้าในห้องครัวนะ kitchen หรือ keyword หลักที่เราค้นหามานะครับอยู่ 30,000 รายการ นะก็ถือว่าสูงมากเลย นะ30,000 ตรงนี้ก็คือมีคนที่เอาสินค้าเกี่ยวกับห้องครัวเนี่ยมาวางนะครับในหมวด kitchen เนี่ยถึง 30,000 รายการเลย นั่นหมายความว่า ก็มีคนขายเยอะ แสดงว่าเราก็มีคู่แข่งเยอะนะครับ ถ้าเราจะขายสินค้า ในหมวดเครื่องครัว นะแต่ว่าในหมวดเครื่องครัวเนี่ยมันก็จะมีสินค้าที่เราสามารถเจาะลงไปได้อีกใช่ไหมครับ สมมติว่าเรา search มาด้วยคำว่าห้องครัวเนี่ยโอ้โหสินค้าแบบนี้ ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะครับบางทีเราไม่เหมาะกับการ ทำ FBA ถูกไหมฮะ มันก็ไม่เหมาะกับการทำ FBA เพราะชิ้นมันใหญ่ไปน้ำหนักมันเยอะนะครับ เราก็อยากจะกำหนดหาสินค้าที่มันแคบลงนะครับ ผมก็จะใส่คำว่า sink เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น Kitchen Sink นะครับ กด Search เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เราก็เจอสินค้าที่เกี่ยวกับตัวกรองนะครับเนาะกรองพวก ในห้องครัวอ่างล้างจานพวกนี้ นะครับก็ยังใหญ่ไปอีกใช่ไหมครับ นะยังใหญ่ไปอีกยังไม่เหมาะกับเราอีกแต่ให้สังเกตดูนะครับจากที่เราใช้คำว่า kitchen คำเดียวนะครับเนาะ การค้นหาอยู่ที่ 30,000 นะเมื่อกี้แต่ตอนนี้พอเราเพิ่มคำว่า sink เข้าไป นะครับ มันก็เหลือแค่ 2,000 แสดงว่า สินค้าที่เราจะขายเนี่ยก็เริ่มที่จะแคบลงคู่แข่งเราก็น้อยลง นะฮะต่อมานะครับผมจะลองดูซิว่าหลังจากที่เราใส่คำว่า kitchen แล้วก็ sink เข้าไปแล้วนะครับ แล้วสังเกตว่าพอเรากดเมาส์ที่แถบ Search Bar เนี่ย มันจะมีสินค้ามันจะมี keyword แนะนำมานะครับเป็น keyword แนะนำมานะครับที่ อาจจะมีคนหรือลูกค้านะครับ search ก่อนหน้านั้น คำพวกนี้คือคำที่ลูกค้า search หา นะเป็นคำที่ลูกค้า search หาแล้วก็เป็นคำที่คนส่วนใหญ่ค้นหาสินค้านั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะขายสินค้าให้ตรงความต้องการของลูกค้า บางครั้งเราอาจจะต้องดู keyword เหล่านี้ด้วยนะครับเป็นตัวประกอบ นะเพื่อให้สินค้าของเราแคบลง อย่างผมเจอตัวแรกเลยนะครับนะ ตัวแรกเนี่ย นะครับ ผมก็จะคลิกอันแรกมาก่อนเลยนะครับเพราะว่า มันเป็น ที่คำค้นหามากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าที่ keyword ในนี้มันมีใกล้เคียงกับเราที่เรามีสินค้าอยู่หรือในบ้านเรามันหาได้ นะครับเราก็เลือกมาได้อย่างผมจะหาคำว่า strainer นะครับ kitchen sink strainer เข้ามานะครับผมก็จะคลิกเข้ามาเลย นะฮะ เราจะลองดูว่า จะมีคนขายตัว sink strainer เนี่ย เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับผลการค้นหานะครับเราก็ยังไม่ได้น้อยลงเท่าไหร่ นะครับก็ยังอยู่ในระดับ 2,000 รายการคือถ้าเกิดเป็นผมนะครับ 2,000 รายการ ด้วยการแข่งขันทุกวันนี้มันสูงขึ้นใช่ไหมครับ 2,000 รายการเนี่ยก็ยังถือว่า เรายังพอทำการตลาดได้ เรายังพอขายได้คู่แข่งเราก็ยังพอแข่งขันกันได้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีคู่แข่งเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมือการตลาด ที่เราจะต้องเอามาใช้ไม่ว่าจะเป็นการยิงโฆษณาการทำคูปองรวมถึงการเขียน keyword ของเราด้วยนะครับทำให้ลูกค้าเจอเรา ง่ายขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ในการทำ Amazon แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการที่แบบว่าเราจะหาสินค้ายังไง ให้ตรงกับตลาดแล้วก็ตรงลูกค้ามากขึ้น เนาะ Sink Strainer มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เราจะมาดูว่าตัวไหนขายดี นะครับตัวไหนขายดีเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปที่สินค้าได้ตัวไหนเลยแล้วแต่เราเลือกมาเลยนะครับ นะเราเลือกมาผมเลือกตัวที่2มากดเลยตึ๊บ นะฮะเอาแล้วทำไมไม่กำหนดมาทำไมต้อง ให้เลือกเองนะครับก็คือ เราจะดูสินค้าแต่ละตัวเนี่ยนะครับว่ามีอัตราการขายเป็นยังไงบ้าง คราวนี้การดูอัตราการขายบน Amazon เนี่ยก็คือเราจะต้องดูแรงของสินค้านะครับ นะ ให้เราเลื่อนเมาส์มาข้างล่างสุดเลยแรงของสินค้านะครับก็คือเราจะดู Best Seller Rank ของสินค้านั่นเอง นะ Best Seller Rank ก็คือการบอกว่าสินค้าตัวนี้ ขายเป็นยังไงยอดขายเป็นยังไงนั่นเองนะครับ Best Seller Rank จะอยู่ตรง Product Information นะครับตรงนี้นะ แล้วก็หาหัวข้อ Best Seller Rank ตรงนี้นะครับ Best Seller Rank เนาะตอนนี้นะครับอยู่ที่ 287 ลำดับของเขานะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดเสมอเลยสินค้านะครับถ้าเกิดว่าคุณหาของไทยไปขายเนี่ย นะมันไม่ควรจะเกินหลัก 50,000 ใช่ไหมฮะ นะครับหลัก 50,000 เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะ เฉลี่ยขายต่อวันเนี่ย วันละชิ้น 2 ชิ้น นะครับแต่ก็มียอดขายอย่างต่อเนื่องทุกวัน แต่ถ้าเกินนั้นไปเนี่ยหลักแสนแล้วเนี่ยก็แสดงว่าสินค้าชิ้นนั้นนานๆขายได้ชิ้นหนึ่งบางทีมาเลี้ยงตัวเราไม่ได้ มันเป็นอาชีพเสริมไม่ได้ใช่ไหมครับ เนาะแต่ถ้าเกิดเราดูตัวนี้นะครับ นะเขาอยู่อันดับที่287อันนี้อย่าว่าแต่อาชีพเสริมเลย ทำเป็นอาชีพหลักได้แรงสินค้าอยู่ในหลักร้อยเนี่ยแสดงว่าสินค้าตัวนี้ขายอยู่ประมาณ นะครับประมาณนะฮะ 25-30 ชิ้นต่อวัน นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาดูแรงตรงนี้ด้วย นี่คือวิธีการหาสินค้าแบบพื้นฐานเลย นะเป็นวิธีการที่หาสินค้าฟรี นะครับฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้เนี่ย เราก็อาจจะต้องไปตามหาละเพราะว่าเรารู้ว่ามันขายดีในตลาด การแข่งขันก็ถือว่า อยู่ในระดับที่เราพอแข่งขันได้ นะครับนี่คือวิธีการแรก
วิธีการที่2เนี่ยเราจะต้องลงทุน นะครับก็คือลงทุนซื้อโปรแกรมเป็นโปรแกรม research สินค้านะครับโปรแกรมที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ Jungle Scout นั่นเอง Jungle Scout นะครับ ราคาขาย โปรแกรมของเขาอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัว Popular นะครับก็คือ มี extension ที่สามารถ ติดตั้งในโคมได้นะครับเพื่อดูสินค้าขายดีบน Amazon ได้ด้วยเนี่ยก็อยู่ที่49เหรียญนะครับ เราก็ถือว่าสูงมากนะครับ ราคาก็สูงมากเลยต่อเดือนนะครับต่อมันนะต่อเดือน เพราะฉะนั้นวิธีการนี้อาจจะ ไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมก็อยากจะแนะนำทุกคนถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณ ไปถึงจุดที่คุณขายดีแล้วเนี่ย นะครับหรือคุณเริ่มที่จะพอมีกำลังในการ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยในการทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้น นะครับผมก็แนะนำเลย นะบางครั้งการทำธุรกิจมันก็ต้องลงทุนบ้างนะครับ ก็ต้องลงทุนบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดเครื่องมือนั้นมันสามารถทำให้เรา มี รายได้เพิ่มมากขึ้น ยอดขายมากขึ้น เราก็ควรจะซื้อนะครับ อันนี้ผมพูดเป็นกลางๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่า จะฟันธงให้ทุกคนเนี่ยต้องไปซื้อโปรแกรมนี้มาใช้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครไม่สะดวก ก็แนะนำวิธีการแรกเลย แต่วิธีการแรกคุณก็ต้องอดทนในการหาสินค้าหน่อย นะเพราะบางทีเขาก็ชี้เป้า ได้ไม่เยอะ แต่ตรงเนี้ย ส่วนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าสินค้าที่คุณค้นหามาหน้านี้ ขายเป็นยังไงบ้าง ตัวไหนขายดีสุดนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่เปลี่ยน keyword นะครับ ผมก็จะใช้ keyword ตัวนี้เช่นเดิม แล้วก็ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ผมก็จะขอใช้ extension ของ Jungle Scout มาเลย เขาก็จะมีกราฟแบบนี้ให้เราดูว่าแต่ละวันนะครับ ยอดขายเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยเขาก็จะเราจะทำให้เราตัดสินใจนะครับ วางแผนในการ หาสินค้ามาขายเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเองสำหรับโปรแกรม Jungle Scout นะครับ เราไปดูตัวต่อไป นะฮะ เราสามารถดูได้เป็นรายวันได้ด้วยนะครับเนี่ย Day Sale นะ Daily นะครับ นะก็ช่วงนี้อาจจะ มีขาลงนิดหน่อย นะครับนะก็อยู่ที่ การหาของลูกค้าในวันนั้นๆด้วยนะครับ ต่อมานะครับ โปรแกรมนี้ยังบอกด้วยนะครับว่า สินค้าพวกนี้ได้ กำไรเท่าไหร่นะครับนะ แล้วเขารู้ได้ยังไงนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปดู นะสินค้าเนี่ยอย่างตัวแรกเลยนะครับ ตัวรายการเนี้ย ก็ Amazon ก็จะคิด โปรแกรมนี้เขาก็จะคำนวณมาจาก ตัว Dimension น้ำหนัก นะครับของสินค้าที่เข้า FBA ถูกไหมฮะ นะครับ แล้วก็จะบอกเลยว่า Amazon เก็บค่าธรรมเนียมของสินค้าตัวนี้อย่างไงบ้างนะครับ จะแสดงเป็นรายละเอียด แบบนี้เลย เพราะฉะนั้น Net Profit ที่เขาได้จริงๆ ก็คืออยู่ที่ 0.05 โอ้ถ้าเราดูก็อู้ได้ไม่เยอะเลยใช่ไหมครับ เนาะแต่ว่าก็บางทีนะครับเขาขายเอาจำนวนเยอะๆบางทีสไตล์คนจีนหรือว่า คนที่ขายของเอาจำนวนเนี่ยนะครับก็เขาต้องการจำนวนเยอะๆอยู่แล้วนะครับ บางทีเขาอาจจะขายถูกลงแต่เอาจำนวนก็มี นะแต่เราไม่จำเป็นต้องขายของถูกตามเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับนะสำหรับการใช้โปรแกรม เนาะ ยังไม่จบนะครับก็คืออยากให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เขาจะบอกด้วยนะครับว่าความต้องการของสินค้ามีมากน้อยขนาดไหน นะฮะตรงเลข 4 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า high demand high demand ก็คือ ความต้องการซื้อของสินค้าเนี่ยของลูกค้าเนี่ยเยอะ นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับเขาบอกว่า high competition ตรงนี้ก็หมายความว่า คู่แข่งเราก็เยอะเช่นกันนะครับมันก็จะ balance กันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเราจะมาขายเนี่ย เนาะ ก็ ไม่ได้ ก็คือสามารถที่จะหามาวางขายได้นะครับทำกำไรได้ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ให้แบบตรงๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้กำไรเยอะเท่าไหร่
ครับแต่ว่าถามว่าเราเอามาทำเงินได้ไหม ก็ได้นะครับ ก็ได้เลยไม่ถือว่า ขาดทุนอะไรไม่ถือว่าขาดทุนนะครับ เราดูทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมนี้ยังบอกด้วยนะครับว่า นะฮะ keyword ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ค้นหานะครับเขาใช้ keyword อะไร เนี่ยนะครับก็จะมีบอกเลย เห็นไหมฮะ มีตัวเลขบอกด้วยว่าค้นหากี่ครั้งต่อวัน นะครับ เนี่ย นะแล้วก็เป็น keyword คือที่ตัวเข้มๆพวกนี้ก็คือ keyword หลัก ที่ลูกค้าค้นหามานะครับเนี่ยเราสามารถที่จะวิเคราะห์ keyword แล้วเอา keyword อันนี้ไปตั้งเป็นชื่อสินค้าได้อีกด้วย เห็นไหมครับโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะชี้เป้าให้เราเลยนี่คือข้อดีของการใช้โปรแกรม ในการ research หาสินค้านะครับ เนาะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นหาของง่ายขึ้นตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นแต่ ข้อเสียก็คือเรามีค่าใช้จ่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับสำหรับ มือใหม่ นะบางทีถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เนี่ย เรายังไม่มีต้นทุนเยอะ นะครับก็แนะนำวิธีการแรก ก็จะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันก็สามารถวิเคราะห์ได้ในระดับหนึ่ง พอเราเริ่มทำเงินได้หรือเราเริ่มมีรายได้เข้ามาเราอาจจะใช้โปรแกรมตัวนี้ไปซื้อโปรแกรมตัวนี้มาเพิ่ม เพื่อ เพิ่มเรื่องของการยอดขายเข้ามาก็สามารถทำได้นะครับ เนาะ นี่คือ2วิธีการนะครับในการที่เราจะ research หาสินค้า นะครับมาทำกำไร ในรูปแบบ FBA บน Amazon นั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำเพียงเล็กน้อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะเจาะลึกไปเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปเนาะ
สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมไปลอง ฝึกทำนะครับ มันจะสำเร็จได้ก็คือเกิดจากการที่เรา ลงมือทำเท่านั้นนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ